อันนี้มาเปลี่ยนจอ
เรื่อยๆ
เปลี่ยนจอ Samsung เปลี่ยนจอ Samsung
ชอบคลิปนี้โปรดกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
S22 Ultra นะครับ จอเดิมเป็นเส้นครับ เป็นเส้นแล้วก็เป็นจุดดำตรงกลางนี่ แต่โดยรวมก็โอเคนะครับ ใช้งานดีอยู่ ก็เก็บเอาไว้ test จอต่อไป มันเป็นไอ้นี่ตรงนี้ มันจับมันทัดแล้วไม่สะดวกมือ body ใหม่มันมาจอใหม่มาพร้อม body นะครับ แตกมุมบนแล้วก็เป็นจุดดำตรงนี้ แต่ว่ามันไม่มีแตกมันไม่ได้อยู่ตรงกลางจอมันใช้งานสะดวกกว่า โอเคมาเลย
เปลี่ยนจอภายใน 15 นาทีนะครับ
เสร็จปิดเครื่องก่อนนะครับอันดับแรก
15นาที
เห็นช่างบางคนเขาต่อเจลให้ตัวเองฉันคงไม่มีในสารระบบ
ตัวนี้ฝาหลังแกะไว้แล้วนะครับ
เจล
มันก็จะดึงได้เลย
หลังมาอ่ะเอาไปเถอะ
สำคัญคือ การแกะแบตนี่นะครับ ยากสุดของเปลี่ยนจอรุ่นนี้คือแกะแบต
พูดมาได้ บางอย่างก็ลุ้นไปด้วยกัน
กาว
ลูกค้าหาลายมาใหม่ทุกเดือน
ทำงานดีมากเลย กาวเดิมทำงานดีนะครับ งัดไม่ขึ้นเลยครับ ต้องใช้ อันนี้สไลด์เหมือนเดิม
ทากับเจลนี่เหมือนกันไหมคะหรือ อะไรนะทากับ ทาปกติกับทาเจล
นะครับ
ก็เดียวกันนะ ทาปกติกับทาเจลไม่เข้าใจ
ตัวนี้
สีปกติกับสีเจล
ก็จะรื้อข้างบนหรือข้างล่าง
สีเจลสีเจลธรรมดาก็คือสีที่รอแห้ง ถ้าร้านสีเจลเขาก็จะมี
ไขน็อต
ถ้าทาจะทาเองแต่ก็ทาทุลักทุเลเดี๋ยว เปลี่ยนเนาะใช่ค่ะกว่าจะแห้งเป็นเงินมาหนู ไม่ได้รวยหรอกเป็นเงินเพื่อนหาเถอะไม่รวยเงินพี่หนูมีตั้ง8,000 ล้าน โอ้โห ว่าหนูนะ พี่บางทีพี่ยังอยากไปหาจ้างมาฝึกทำ แต่ก็เดี๋ยวเขาจะบอกว่า แต่ก็กลัวเหมือนกัน ก็ไปทำทั้งหมด เข้าเรา แต่เขา
เอาละครับ มาอัดวิดีโอกันต่อ ตัวนี้จะต้องแกะน็อตให้ครบ เสริมไฟไปเสริมไฟมาให้มันสว่าง มันจะได้เห็นชัด
สวยเลยล่ะ
นะครับ
ก็ตั้งแต่ที่พี่หัดทำแล้วก็ไม่เคยทำเลย แล้วตอนนี้ใครพี่ เป็นร้านพี่
ตัวนี้จะต้องแกะข้างบนทั้งชุดออกเลย
แต่ก็ทำได้ ก็มั่วๆนะพี่ก็แต่ถ้าลูกค้ามาทำแสดงว่าสวย ก็เป็นดีนะแต่คนสั่งสั่งมา
นี่ครับ อันนี้คือ 1 จุด แกะขั้วแบตออกก่อนเลยนะครับ อันนี้แกะออกก่อน อันนี้เป็นแพรลำโพงบน
เอ๊ะสีแดงมะเหมี่ยวอันนี้เข้มสุดแล้วใช่ไหมคะ
นี่แพรลำโพงบนนะครับ
ดำแม่มดก็มี ดูแบบว่าเอาเฉดสีแดงอะค่ะอันนี้เข้มสุดแล้วใช่ไหมคะสีแดงมะเหมี่ยว สีแดงมะเหมี่ยวยังไม่เข้มสุดสีแดงแม่มดคือเข้มสุดแม่มดก็คือดำแล้วสีแดงนิดเดียว โอ้งั้นไม่ดีกว่าอยากให้แบบแดงวับๆหน่อย
น็อตซิงค์บอร์ดบนมีจุดนี้อีกจุดหนึ่งต้องแกะนะครับ สังเกตที่ตัวใหม่จะไม่มี
เดาอีกว่าทางเขา เดาอะไรไม่ได้
สายซ็อกเก็ตดึงออกให้หมดนะครับ
เอาอันไหนแบบหมดโอ้ เป็นจ้ะ นี่เกิดอะไรขึ้น อันเก่าแบตอาจจะหมดก็ได้ค่ะ
แกะน็อตชุดกล้องด้วยนะครับมีน็อตชุดกล้องตรงนี้อีกอันหนึ่ง
มันไม่ค่อยหลง
ตรงนี้ต้องจำด้วยว่าคือน็อตข้างใน
มีอะไรเข้าไปอีก
เอาให้มันใส่ไขควงไว้ จะได้รู้ว่าจุดนี้นะครับเป็นน็อตใน
เออหนูบอก ไปสักอย่าง
ตัวนี้แพ้กล้องหน้าบางทีจะต้องถอดก่อนแล้วค่อยไปใส่ทีหลังเพราะมันจะยกบอร์ดขึ้นไม่ได้นะครับ นี่ นี่นะครับมาอย่างนี้แหละ
มาแล้วครับ
วางไว้ก่อน แล้วก็ปิดไว้นะครับหาที่ปิดไว้ดีไม่ให้อะไรมันไปโดนลายนิ้วมือสำคัญเลยไปโดน กล้องหลังเมื่อไหร่คุณทันทีเลย แบบนี้ทิ้งไว้นะครับ ตัวนี้จะเป็นกระดิ่งลำโพงบนตัวนี้ เพิ่งเคยเจอนะครับรุ่นนี้กระดิ่งลำโพงบน ตัว S21 S20 Note 20อะไรต่างๆไม่มีนะครับ อันนี้ลำโพงบนต้องแกะแยกต่างหากนี่นะครับ เดี๋ยวอันนี้ไว้นี่
นี่ไหนเปลี่ยนพอ
งัดดีๆนะครับ
จริงๆ
เนี่ยจุดนี้พวกตัวตรงจุดนี้บางทีเราทำความสะอาดไว้ก็ดีนะครับ จุดลำโพงบนลำโพงล่างแต่ว่าเราก็ต้องเอาอะไรครอบบอร์ด นี่นะครับ นี่นะครับสมมุติวางไว้อย่างเงี้ย เราหาอะไรปิดหน่อยนะครับ ปิดกันฝุ่นนะครับเนี่ยแบบเนี้ยก็ยังดีนะครับ กันฝุ่นมันตกเข้าไป นี่ปิดไว้อย่างนี้ แล้วเราค่อยมาใช้แปรงทำความสะอาด นะครับ ทำความสะอาดไว้ดีสุดนะครับมันเสียงมันจะได้ไม่แตกเสียงจะได้ไม่ค่อยไม่เบาไม่เสียง โอเค
แถวนี้ ตีก็หล่นไป ตีก็ยังเสียเยอะเลยนะ โอ้นี่ไง เห็นไหมสายตา
เนี่ยจุดไหนที่มีความแตกต่างกันนะดึงออกให้หมดนะครับ จุดนี้มีแผ่นซิลิโคนอะไรสักอย่างเนี่ยมันไม่เหมือนกันเอาแกะด้วยเอาแกะไปติดด้วยนะครับ ถ้าอะไรที่แกะไม่ได้หรืออะไรใช้น้ำยารอนสัน
ถึงเวลาผม
แต่ตัวเดิมก็มีอยู่นะครับ จอใหม่ก็มีอยู่นะครับ ไม่น่ามีปัญหาอะไร
แต่ว่าเป็นที่เครื่องเสียง ไม่ถนัดอันนี้
โอเค เรามาแกะแบต ต่อไปแกะอะไรชุดล่าง
สั่งแล้วมันไม่มีเลยต้องเอาอะไรมากัน ไม่ใช้อันเก่า สั่งอันนี้มาหลายเดือนแล้ว ตอนนั้นเราบอกที่น่าสนใจ
แยกไว้2กองชุดล่างชุดบน
ไม่ได้ถามค่ะ
ตัวนี้จะมีน็อต3ตัว1 2 3
สวยจินตนาการ มันก็สวยอยู่นะ แค่แบบ
แกะน็อต3ตัวก่อน
สวยอยู่ คำว่าสวยอยู่ก็คือพอได้ใช้ได้
ตัวนี้พอหลังจากแกะมาแล้วก็ทำความสะอาดซะหน่อย ใช้ ไอ้นี่ยิ่งดีครับสเปรย์530ครับ
แต่แบบมันเป็นในแนวเดียวกัน เป็นงานอาร์ต
ตัวนี้อย่าลืมนะครับสำคัญเลยคือถาดซิม
บางทีก็ไม่เหมือนหรอกไม่เหมือน100%ใครทำเนี่ย ใช่ค่ะ ทำแบบเองช่างคนอื่นยังไม่เหมือนแต่ว่าก็ให้มันคล้ายอยู่
ครับ แกะออกมาแล้ว
คือทำเป็นมาแค่2 ครั้งเองค่ะ
ตรงก้นมันอะใช้แปรงทำความสะอาด ถ้าเป็นไปได้ดีสุดเลยคือใช้ น้ำยา530ตัวนี้ ฉีดไปด้วยนะครับ ไหนๆก็ออกมาแล้วก็ฉีดเลย
ถ้ามันไม่เหมือนเลยก็พอแล้ว ช่างที่เก่งๆเขาก็จะทำคล้ายเลย
สะอาด
ลูกค้าก็จะมองไม่ออกก็จะมองเป็นเหมือน
เราก็ไปใส่กับเครื่องใหม่เลยนะครับ สังเกตลูกยางอะไรมีครบหมดแล้ว ยางกันซับเสียงเสียงลำโพงเข้าเสียงแทรกเสียงอะไร พวกนี้มันจะช่วยได้เยอะครับ เราก็ใส่เลย เดี๋ยวแบตเราค่อยมาแกะอีกทีนึงครับ
ถูกปากถูก แพงมากน่าจะสีขาวนั่นแหละค่ะ
น็อต3ตัว มาใส่ก่อนมาไล่ใส่ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวลืมครับ สำคัญคือตรงนี้น็อต3ตัวมันจะทำให้ตูดชาร์จสนิทแน่นแล้วก็ เรื่องเกี่ยวกับระบบสัญญาณซิมอะไรไม่มีปัญหา โอเคตรงนี้เอาไว้ก่อน นี่ต่อไปจุดนี้คืออันนี้คือสายแพรจอครับ สายแพรจอเอาประกบไปก่อน
ถ้าทำหนูก็ซื้อเวลาเขาซื้อผลงานเขา
เอามาอันนี้ขั้นตอนหนักเลยคือ ขั้วแบตแกะแบตเนี่ยครับแบตเนี่ยยากสุดนานสุดของรุ่นพวกนี้
ถามว่าของ
ถ้าแกะมาแล้วมันก็ไวปื๊ดแต่ถ้าไม่ได้แกะเนี่ย จะใช้เวลางัดยานนิดหน่อย
แต่ก็มีคุณภาพ ซื้อเวลา
ใช้ลอนสันเซาะเข้าไปนะครับซึมเข้าไป แต่อย่าใส่เยอะนะครับ ใส่เยอะบางทีแผง
150
มันซึมเข้าแผงใต้จอเลยนะครับ อันนี้คือสแกนนิ้ว อันนี้คือสแกนนิ้ว ถ้าไม่มีตัวนี้อยู่อ่ะ ใส่น้ำยารอนสันเยอะเข้าไปปุ๊บมันซึมเข้าแผงใต้จอครับ อันนี้อันตรายจอจะเสียได้นะครับ อันนี้ เราใส่อย่างนี้ปุ๊บ เราก็พยายามงัด แต่ว่าอันนี้เหมือนจะไม่ยากเท่าไหร่อ่ะเหมือนมันซึมเข้าไปเอ้ยมันแทรกเข้าไปได้แล้ว ไปแซะจอ อ่ะโอเค ถือว่าไม่ยากครับตรงนี้ นี่นะครับ ถ้าเราใส่น้ำยารอนสันเยอะไปอ่ะมันจะซึมเข้าตรงจุดเนี้ย และทำให้จอเสียได้นะครับ ต้องใส่พอประมาณ ค่อยๆหยอดซึมๆไป โอเค ได้แบตแล้ว แบตตัวนี้จะเป็น5,000 แอมป์นะครับ S22 Ultra อันนี้นะครับ มี Liquid Cooling เรียบร้อยนะครับ อันเก่าอันใหม่ นะครับ โอเค
200ต่อเว้นโฟมก็200เมื่อก่อนอ่ะต่อโฟม150เว้นโฟมที่300
โอเคเรายกบอร์ดมาเลยครับ
ต่อมานี่ก็เว้นโฟม
บอร์ดยังไม่มีฝุ่นเข้านะครับ ยังเป๊ะอยู่ บางทีตัวนี้เอาออกก่อน กล้องหน้ามันจะชอบบัง การใส่บอร์ดมันชอบติดกล้องหน้านะครับตัวนี้ นี่นะครับ เวลาเอากล้องหน้าออกไปก่อน จะใส่ง่ายขึ้นเยอะเลย กล้องหน้าสำคัญด้วยนะครับ อย่าแงะอย่าอันนี้แรงเดี๋ยวแพรขาดแล้วจะเสีย กล้องหน้าแพงครับรุ่นนี้ อะไรรุ่นนี้แพงหมดทุกชิ้นครับ เวลาทำต้อง คอยประคองเบาๆ ตัวนี้น็อตที่เราเคยบอกว่ามันอยู่ข้างใน โอเคนี่ครับ โอเคตามนี้ อ่ะมา เราไล่ใส่แผงวงจร อันนี้ใส่ไปเลยก็ได้นะหรือว่า test จอก็ได้นะครับ พอเราใส่แล้วปุ๊บเราก็ test จอก็ได้ แต่ว่าอันนี้ test เคย test มาแล้วหลายรอบแล้ว ไม่มีปัญหาครับ
ปีนึงแล้วค่ะพี่ไม่พักเลยเหรอคะไม่ค่ะพี่แค่ทาสีพอทาสีแล้วก็ต้องทำเลยดีกว่าอีกข้างนึง พี่ก็เลยคิดเงินเขา
เอาแต่ถ้าทาเจลเติมโฟมได้ด้วยเหรอคะ
ค่ะแต่ถ้าไปต่อเจลจะเติมโคน
แต่แบบแล้วถ้าแค่สีล่ะคะ
สีก็ใช้ไม่ได้เลยต้องเอาออกทำใหม่
เพราะสีมันจะทับกันใช่ไหม
ทับกันมันคือความหมายก็คือ
อ่ะนี่นะครับ เราใส่แพรจอหมดแล้ว ต่อไปเราก็ใส่แพรตัวนี้ แพรชาร์จ wireless แพร wireless charger นี่นะครับน็อตพวกนี้ ไขให้แน่นๆดีๆนะครับ
ข้างล่างแค่ข้างบนข้างบนแค่ความสวย แต่พี่ก็ทำประจำ พี่เป็นคนที่ทำประจำพี่เกียจ พี่เป็นช่างที่ทำได้ ไม่ใช่ช่างที่ทำนะ
แต่ถ้ากับลูกค้าไม่ได้รับ
ไม่ทำเลยแต่เดี๋ยวเขาหางาน
เดี๋ยวเราโดนอีก
ได้
ตัวนี้ไม่ใช่ของซัมซุงครับ มันปนมา
อันนี้แบบอาจจะไม่เกี่ยวกับเรา
ตัวนี้เดี๋ยวจะสั่งฝาหลังใหม่นะครับ สั่งฝาหลังมาพร้อมกับเลนส์กล้อง เพราะว่าเลนส์กล้องตัวนี้มันร้าว ติดไว้ก่อนกันฝุ่น
รอยเดิม แล้วก็ทาสีเดี๋ยวพี่ทาสีให้ให้มันเป็นเหมือนเดิมแล้วหนูทำละเอานะเขาก็ทำเสร็จทำข้างนึงดีกว่าพี่แล้วข้างหนึ่งพี่เอาออกเป็นต่อใหม่พี่เลยคิดค่าต่อน้องข้างเดียวที่ข้างหนึ่งเลยคิด
แค่
ตรงนี้เป็นกระดิ่ง
ใหม่แต่ต่อทับรอยเดิม รอยเดิมเขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมต่อพี่จะต่อเขาพี่ตัดเขา
นี่นะ โอเคนะครับ เรียบร้อย <coughs> ฝรั่งกำลังสั่งมาอยู่นะครับ
ยากกว่าเลยเราต้องติดเจลดีๆนะมันเหนียวมันเติมเจล
อืม
ใช่ไม่เหมือนโอ้ยลูกที่250คอลเลคชัน200
อืม
แต่ว่า
นี่นะครับ
เพราะว่าเป็นคนต้องเติมเจล ที่ว่าของเขาซิลิโคนทาเปลี่ยนใหม่แล้วทาเลย งงมากเลยอึ้งไม่ไหวน้องพูดก็
ตัวนี้จอ จะไม่มีเส้นแล้วก็ทัชสกรีนก็สะดวกกว่า มันแตกแค่มุมบน จอก็สวยใสกว่า จอไม่ burn นะครับ ตัวที่แล้วจอ burn นะครับ อันนี้จะเป็นคราบกาวครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ จอลื่นๆใสๆเลย ยังดีกว่ามีรอยเส้นแตกนิดเดียว โอเคครับ เรียบร้อย S22 Ultra ครับ โอเค นี่นะครับ S22 Ultra แต่ว่าข้อเสียคือ body ในหน้าต่างเกี่ยวกับโทรศัพท์มันจะแจ้งเตือนสี รุ่นนี้มันชอบเป็นอย่างนี้ครับทุกตัว แจ้งเตือนสี สีมันไม่ตรงกันก็ ถ้าเกิดใช้เองก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ แต่ถ้าขายก็ อาจจะบอกลูกค้าว่าเปลี่ยนจอพร้อมโครงประมาณนี้จอแท้เหมือนเดิมสแกนนิ้วได้ครับ สแกนนิ้วได้ โอเคครับผม